ตอนแย่ๆเหรอครับตอนแย่ๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
20-30 ครับ
โอ้คือ
เพราะว่าตอนนั้นเราชัตดาวน์ประเทศไทยเลยนะครับก็คือเราล็อกดาวน์ก็คือทุกคนไม่ออกจากบ้านในช่วงปี 63เนี่ยเพราะนั้นมันจะอยู่ประมาณ
ค่ะ อืม
20-30 จุดครับ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันเคลื่อนตัวแบบคืบคลานแบบต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเพราะว่าแทนที่มันกำลังจะเริ่มดีในปี
ค่ะ
2565 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มเปิดประเทศเนี่ยเราจะเริ่มมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 64 เราเริ่มเปิดประเทศละ
ค่ะ
นะครับเริ่มที่ภาคใต้นะครับนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วแล้วพอมกราคม 65 เนี่ยเราเปิดเต็มที่มากขึ้นเนี่ยแต่ปรากฏว่ากุมภาพันธ์ปั๊บรัสเซียบุกยูเครน
อืม
ของแพงทันทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอของแพงปั๊บราคาน้ำมันแพงเนี่ยมันก็กดดันผู้บริโภคให้มีความเชื่อมั่นตกลงมาอีก
ค่ะ ค่ะ
พอตอนนี้สถานการณ์เนี่ยน้ำมันเริ่มถูกลงตั้งแต่ 13 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ก็ค่อยๆคลายตัวนะครับประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืมค่ะแต่ว่าแม้จะมีความทุลักทุเลบ้างแต่ว่าตัวเลขก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะอาจารย์มองถึงอนาคตยังไงคะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าอนาคตน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมยึดตัวเลขตรงนี้ก่อนก็คือเวลาที่เรามองเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องมองภาพรวมๆเพราะว่าเราหนึ่งคนเนี่ยเราอาจจะมีมุมมองเศรษฐกิจ บางคนที่ค้าขายได้นะครับตอนนี้มีหลายคนนะฮะค้าขายได้คึกคัก
ค่ะ
เขาก็บอกเศรษฐกิจดีนะแต่เขามองภาพรวมๆอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่แต่เขาเริ่มรู้สึกว่ามันดี
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราอยู่ในบางพื้นที่ที่ขายของไม่ได้นักท่องเที่ยวยังไม่มาคนยังไม่มาเราอาจจะมองว่าเศรษฐกิจแย่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีมองเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะใช้ภาพแบบนักเศรษฐศาสตร์คือ
ค่ะ
หรือรายได้ของคนทั้งประเทศเป็นเท่าไหร่ นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ตัวเลขที่สภาพัฒน์ประกาศเนี่ยไตรมาสที่1เนี่ยเศรษฐกิจขยายตัว 2.7% ดีกว่าทั้งปีที่แล้วที่ขยายตัว 2.6 ดังนั้นตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจหรือการขยายตัวของรายได้ของประชาชนเนี่ยมันสูงขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจฟื้นอันนี้คือคำแรกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คำที่2เนี่ยเขาคาดกันยังไง นะครับทางด้านหน่วยงานของรัฐแทบทั้งหมดคือกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ทางด้านทางประเทศไทยมองว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยควรจะโต 3.6 ถึง 3.7% ก็คือดีกว่าปีที่แล้วที่โต
ค่ะ
2.6 คือเศรษฐกิจจะเติบโตได้ดีนะครับแต่เดียวกันธนาคารโลกเพิ่งประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจไทยใหม่ในเดือนมิถุนายนบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะโต 3.9% ปรับตัวดีขึ้นกว่าที่เขาคาดการณ์ในเดือนเมษายนที่
อืม
3.6% เพราะฉะนั้น รวมปัจจัยการเมืองด้วยซึ่งเปิดวงเล็บการเมืองไม่ควรจะมีเหตุการณ์ประท้วงทะเลาะรุนแรงบานปลายเสียเลือดเสียเนื้อเผาทรัพย์สิน เศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตได้เกิน 3.5% ขึ้นไปครับ
อืมค่ะนี่ก็เป็นผลต่อเนื่องจากการเมืองนะแต่ว่า ก็คงจะเป็นเรื่องของ กองเชียร์มากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คือเราจะเห็นนะครับว่าจุดแรกก่อนคือการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นประเด็นที่หลายคนเองก็บอกว่าเลือกใครได้ใครไม่ได้นี่เป็นเรื่องความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่สิ่งที่มีคนกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยทุกคนจะให้ความเห็นว่าอ๋อกลัวเกิดม็อบ
อืม ค่ะ
ถ้าผลไม่เป็นไปตามที่ คนประชาชนบางกลุ่มต้องการเนี่ยจะมีการลงถนนนะมีการเกิดม็อบนะและจะมีการยืดเยื้อและกลัวเหตุการณ์รุนแรงเดี๋ยวต่างชาติไม่กล้ามาเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวธุรกิจเองขาดความมั่นใจไม่กล้ามาลงทุนไม่กล้าซื้อหุ้น
อืม
แต่ข้อมูลณวันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าแม้ว่าเมื่อวานยังรอบแรกโหวตไม่ผ่าน
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีสถานการณ์อะไรจนเป็นเหตุที่น่ากลัว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องรอดูอาทิตย์ข้างหน้า2อาทิตย์ข้างหน้าว่าเอ๊ะผลจะเป็นไปตามคาดไหมและถ้าผลไม่เป็นไปตามคาดแล้วจะมีการชุมนุมไหมมันก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องตามติดตาม
อืม
นะครับประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าต้องบอกว่าการเมืองตอนนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจแน่ๆ
ค่ะ
ถ้าการเมืองนั้นขาดเสถียรภาพรุนแรงเศรษฐกิจก็จะเติบโตช้าหรืออาจจะเติบโตไม่เด่นแต่ถ้าการเมืองมีเสถียรภาพไม่มีเหตุการณ์บานปลายรุนแรงเศรษฐกิจก็พร้อมโตเกิน 3.5% ครับ
ค่ะ